ขออนุญาตครับผู้กำกับ เราได้เทปวงจรปิดจากคอนโดของเสี่ยอ่างมาแล้วครับผู้กำกับ
ได้มาแล้วเหรอ
ครับ
งั้นไปเปิดที่สิปะ
ครับ
ไปจ้ะ
พ่อ อัดนี่
อะไรนะจ๊ะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
พี่ไม้โทษ
โบ้จะรีบไปไหน ทำไมหอบกระเป๋าไปด้วย
พี่ไม้ผมขอโทษนะแต่ว่าผมต้องรีบไปแล้ว ผมต้องกลับไปแก้ในสิ่งที่ผมทำพลาดเอาไว้
นี่งั้นโชคดีโบ้
โชคดีเหมือนกันนะพี่ไม้นะ เจอกันพี่บิน
โบ้ ต้องมีสักวันเอาไว้ที่เป็นของเรา สู้เว้ย
ขอบคุณครับ
มันยังมึงอีกล่ะ
เบื่อไปนอน ฮัลโหลครับ โรบินโนครับ ไม่ อ๋ออยู่ครับอยู่
มันยัง
โทรศัพท์ ขอสายตัว
ฮัลโหลสวัสดีครับผมไม้พูดครับ ว่าไงครับ เรียกผมไปเซ็นสัญญาเหรอครับ จะให้ผมเป็นนักร้องเหรอครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ กูจะได้เป็นนักร้องแล้วเว้ยโรบิน
ถึงวันที่คอยวันนี้ถึงวันที่คอยเหมือนเรือลำน้อยล่องลอยแล่นไปถึงฟ้า
กูเป็นจริงแล้ว
คลื่นลมแรงด้วยแรงแห่งว่าง
อัดขู่ทำร้ายพ่อจริงค่ะ มีพยานในบ้านน่ะเห็นเหตุการณ์กันหลายคน
แล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ นายอัดก็ถึงได้ขู่อาฆาตคุณดอกรัก
อัดเข้ามาหาโซ่ที่บ้านนะคะ เราสองคน ทะเลาะกันนิดหน่อยอะ อัดเขาทำร้ายโซ่ พอดีพ่อมาเห็นเข้าก็เลยมีเรื่องกัน
ช่วยเล่าให้ละเอียดหน่อยได้ไหมครับ ว่าคุณกับนายอัดทะเลาะกันเรื่องอะไร
คือว่าอาจเขา
ขออนุญาตครับ
นี่จ่าเขากำลังปรึกษาเรื่องคดีกันอยู่ จ่าพาบุคคลไม่เกี่ยวข้องเข้ามาทำไมเนี่ย
ก็ใครบอกคุณนะว่าผมไม่เกี่ยวข้องฮะ ในเมื่อผมเป็นบริการส่วนตัวของคุณดอกรักเนี่ยผมก็ต้องมีสิทธิ์ที่มานั่งฟังเรื่องการสอบสวนเหมือนกันสิ ผมจะได้ไปเตรียมตัวในการปกป้องการคุ้มกันอย่างมีประสิทธิภาพไง
นี่นายโบเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า นายพ้นจากการเป็นบอดี้การ์ดของฉันนานแล้วนะ
แล้วกันสิฮะคุณดอกรัก นี่ตกลงคุณไม่ได้บอกลูกสาวคุณนะว่าคุณเนี่ยได้ไปขอร้องมาส่งที่บ้านให้กลับมาเป็นบริการส่วนตัวของคุณเหมือนเดิมอะ แย่มากแย่
เดี๋ยวหมดขอโทษ เดี๋ยวนี้เลย ทุกท่านนะขอโทษนะครับผมมีเรื่องจะประกาศให้ทราบนิดหนึ่งคือตอนนี้ <coughs> ผม ได้ให้หมวดโบ้เนี่ยกลับมาทำหน้าที่บริการกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้ว <coughs> เพราะฉะนั้น ในการสอบสวนคดี ทุกครั้งไปเนี่ยผมอยากให้หมวดโบ้เข้ามามีส่วนรับฟังและเกี่ยวข้องด้วย
กลับมาทำไม ไหนว่าไม่รักกัน ไหนว่าคนอย่างฉัน มันน่าเบื่อจะตาย
ฉันตั้งหาก ที่มันร้ายจะมองมุมไหนไม่เห็น มีดี
อย่าทำเป็นรักถ้าลำบากหัวใจ ไม่ต้องมาคอยชิดใกล้ ห่วงใยกับฉันคนนี้
รู้ว่าโกรธว่าเกลียดเต็มที่แต่คนคนนี้มีหน้าที่ต้องรักเธอ
มีปากพูดไป
จากใจทั้งสิ้น
อย่ามาเล่นลิ้นหลอกลวงให้หลงละเมอ
ทุกคำที่พูดฉันพูดจากใจจริงๆนะเธอ ไม่รักจะไม่มาเจอไม่มาเสนอหน้าอย่างนี้
ฮัลโหล นี่ฉันเองนะ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับนายอะ
ให้สัญญาได้หรือไม่
ผมรู้
จากนี้และตลอดไป
ไม่คุณจะโทรหาผมทำไมล่ะจริงไหม
จะไม่นายนี้
มีธุระอะไรเหรอ
ฉันขอยืนยัน คำนี้
ฉัน อยากจะถามนายอะ ทำไมนายถึงกลับมาทำงานให้พ่อล่ะ
ทำไมคุณไม่ลองไปถามพ่อคุณดูล่ะ
พ่อเขาก็มีเหตุผลของพ่อ แต่ฉันอยากรู้เหตุผลของนาย นายกลับมาที่นี่ทำไมอะ ทั้งที่ ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ทำไม
นายบอกว่า ไม่มีใคร หรืออะไร ที่ทำให้นายเปลี่ยนใจได้ แล้ว คราวนี้ เป็นเพราะใครอะ บอกฉันหน่อยสินายโบ้ ว่าที่นายกลับมาทำงานที่เนี่ย นายกลับมาเพราะใคร
ก็จะเพราะใครล่ะ ก็เพราะตัวผมเองนั่นแหละ จะให้ผมทำยังไงก็มันเป็นอาชีพของผมจริงนะ ผมเองก็ต้องทำมาหากินเหมือนกันนะคุณ งั้นจะไปเอาเงินจากไหน คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะ ไอ้ที่ผมกลับมาคราวนี้ ผมก็ไม่ได้หวัง แล้วก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากใครทั้งสิ้น
ก็ดี ฉันจะได้รู้เอาไว้ แค่นี้นะ
ไม่มีใครก็ไม่เป็นไรหนอเรา อย่าไปคิดถึงเขาให้เหงาทำไมเขาไม่กลับมา อย่าหลงจดจำกับคำสัญญา ที่เขาเฝ้าพรรณนา เมื่อคราข้างคืนเดือนงาย อยู่ลำพังก็นั่งรำพึง
ในเมื่อนายกลับมา
กับเงา อย่าไปเพ้อถึงเขาให้ดาวและเดือนเป็นเพื่อนปลอบใจ
เป็นเพราะหน้าที่ ต่อไปเนี้ย
ให้แสงจันทรา
ฉันกับนาย
ช่วยซับน้ำตา
ก็จะเป็นแค่นายจ้าง
ช่วยมาประคองหัวใจ
กับลูกจ้าง
ที่ไม่มีใครใหญ่
แล้วฉัน ก็จะไม่มีวันเสียน้ำตาให้กับคนอย่างนายอีก
ที่เราเขา เราก็ลืมเขาได้ ไม่เห็นต้องไปใส่ใจ กับคนใจร้ายอย่างนี้ เปิดหัวใจ ให้เขาออกไปเสียทีทุกภาพความหลังที่มีต่อแต่นี้ให้เป็นฝันไป